ช่วงนี้มีเพศสัมพันธ์บ้างไหม
อะไรนะคะ มีครั้งเดียวเมื่อเดือนก่อนค่ะ
คุณท้องนะ แฝดสามด้วยสาวโรงงานอย่างพวกเธอทำอะไรก็ได้เพื่อเงินถ้าเพิ่งอายุ19ต่อให้เธอขาดเงินก็ควรป้องกันตัวเอง อายุยังน้อยเธอไม่รู้ผู้ชายคนนั้นยิ่งไม่รู้เลยเหรอ
เร่งมือหน่อยใกล้วันชาติแล้วสินค้าล็อตนี้ต้องเสร็จไม่มีวันหยุดนะ
พวกเธอทำไมไม่ใส่ชุดทำงานล่ะ
บ้านนอกคอกนาจริงๆวันนี้คุณฉีเศรษฐีเมืองหลวงจะมาดูงานถ้าเข้าตาเขาล่ะก็
ได้ยินมาว่ามีผู้หญิงไม่กี่คนที่จะเข้าตาคุณฉี่ได้แต่ถ้าเข้าตาเขานะก็จะหลงฉันแค่คนเดียวก็ไม่ต้องทำงานแล้ว
จริงด้วย
ฮะ คุณฉี่นี่นะ
คุณฉี่มาแล้วจริงด้วย
คุณฉี่ คุณฉี่หล่อมากๆ
แม่ใจหล่อ
แกหลงเองซะ
ขอโทษค่ะขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
ฉันว่านะนายก็ไม่ได้เกลียดผู้หญิงขนาดนั้นนะนางมาชนนายนายดูไม่รังเกียจ
คุณชาย
คุณชายฉี
คุณดูสิคะฉันทั้งสาวและสวย
ฉันซักผ้าทำกับข้าวเป็นตูดใหญ่คลอดง่ายด้วย
แฮรอนครับ
แยกย้ายกันได้แล้วยังมุงดูอีกฉันจะหาเงินเดือน ตระกูลฉีสืบสกุลเจ็ดชั่วคนคุณท่านฝันอยากอุ้มหลานนายยังเป็นแบบนี้
คุณชายฉีเอ๊ะคุณชายฉีคุณชายฉี
ฝันของสาวๆต้องสลายอีกแล้ว
เจียงเซี่ยวชิงเอาอาหารกลางวันมาให้ฉันหรือยัง
รอเงินเดือนเดือนนี้ออก ก็พอค่าเรียนแล้ว
ไม่คิดว่าไม่มีปัญญากินอาหารกลางวันแต่เก็บเงินได้ถึง100,000เลย
เธอรู้ได้ไงว่าฉัน เงินฉันล่ะ พวกเธอเอาเงินฉันไปเหรอ
ฉันไม่ได้ยุ่งกับมันนะพ่อเธอต่างหากที่เอาไป
อะไรนะ
เจ็ดตัง <laughs> กินเรียบใจมาใจมา
พ่อ
<laughs> ทำไมไม่ตั้งใจทำงานหาเงินให้พี่ชายแกแต่งเมียมาทำไมเนี่ย
พ่อเอาเงินฉันคืนมานะ
เจียงซิ่วชิง ทำไมพูดกับพ่อแบบนั้นพ่อเลี้ยงแกมาขนาดนี้ยังมีหน้ามาเอาเงินกับพ่อ
เฮ้ย แกคือลูกสาวฉันนะเว้ย <coughs> ฉันก็ต้องเอาเงินไปซื้อเหล้าพี่แกก็ต้องแต่งเมียใช้เงินแกแล้วมาทำไมวะ
แต่มันคือเงินจากงาน7 งานต่อวันกว่าจะเก็บได้มันไม่ง่ายเลยนะ
แกหยุดเรียนไปเป็นปีแล้วยังคิดจะไปอีก เป็นผู้หญิงจะเรียนไปทำไมวะฉันยกแกให้ไปเป็นเมียตะแกจ้าข้างบ้านแล้วเดือนหน้าก็แต่งแล้วจะพูดเรื่องเรียนอะไรอีก
พ่อว่าอะไรนะ พ่อยกฉันให้แต่งกับตาแก่อายุ70 กว่าฉันไม่ยอมหรอก
เรื่องนี้แกไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจเป็นแค่สาวโรงงานมีคนมาขอก็ดีแค่ไหนเล่าไม่ใช่นักศึกษามหาลัยในเมืองสักหน่อย
เฮ้อ การศึกษาไม่สูงแล้วยังหยิ่งพยอง
อย่ามาบอกว่าฉันไม่ใช่นักศึกษามหาลัยพ่ออย่าลืมสิปีก่อนฉันได้รับหนังสือแจ้งรับเข้าของมหาวิทยาลัยดังพ่อเป็นคนฉีกทิ้งเองอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผู้หญิงอย่างแกเหมาะที่จะเรียนเหรอออกไปเฮ้ย วันนี้ฉันจะหยุดความคิดของแกซะ เฮ้ย
<laughs>
มามามาเล่นต่อเล่นต่อ <laughs>
ฉันจะต้องหาเงินให้พอภายใน1 เดือน แล้วหนีออกจากบ้านหลังนี้ซะ
ออกไป ออกไปซะ
เฮ้ยคนอะไรกันไม่ชอบผู้หญิงเลยสักนิด
เจ้านายคนนี้ดูดุมาก ฉันคงไม่ถูกเขาไล่ออกไปเหมือนกันนะ
ฉันว่านะฉันไม่ได้บังคับให้นายหาผู้หญิงจริงๆแต่นี่เป็นคำสั่งคุณท่าน คุณท่านบอกว่าตระกูลนายมีบุตรยาก ต่อให้แต่งงานก็ต้องรอ 2-3 ปีถึงทำเด็กหลอดแก้วได้ ถ้าปีนี้นายไม่แต่งงานงั้นคุณท่านก็คงไม่ได้อุ้มหลานแล้ว
ผู้หญิงพวกนี้น่ะฉันไม่ชอบ
คนสุดท้ายแล้วนะ เข้ามา คนสุดท้ายคุณท่านฉีมอบหมายมาให้ฉันรายงานท่านโลกตั้งกว้างต้องมีคนที่นายชอบบ้างแหละ
บอกแล้วไงว่าฉันไม่ชอบ
<coughs> คือว่า เธอแนะนำตัวหน่อยแล้วกันเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อเจียงซิ่วชิงฉันมาสัมภาษณ์
ผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณชายฉีตาค้างเกิน3 วินาทีมีหวังแล้วโว้ย
บรรลุนิติภาวะยัง
อ๋อบรรลุแล้วอายุ19 ปีฉันทำได้นะ
ให้
รู้ใช่ไหมว่าตัวเองมาทำอะไร
ค่ะ ฉันจะตั้งใจทำให้ดี
นึกไม่ถึงว่าฉันไม่รู้สึกรังเกียจที่ใกล้เธอ เธออยากได้เงินเท่าไหร่
ฉันสัมภาษณ์ผ่านแล้วเหรอ100ได้ไหม
1 ชั่วโมงเหรอ
เออค่ะ ฉันทำระยะยาวได้ไหมคะฉันต้องการเงินจำนวนมาก
1 ชั่วโมง1 ล้านแล้วยังอยากแต่งเข้าตระกูลฉีฉันประเมินเธอต่ำไปจริงๆทำไมถึงร้อนแบบนี้
คุณผู้ชายคะ
ร้อนมาก เสินฮันหยางกล้าดีวางยาฉัน
คุณผู้ชายคุณ ฮะ
ได้นะ1 ชั่วโมง1 ล้านฉันสนองให้เธอ คืนนี้ฉันจะให้เธอได้เงินหลายล้าน ง่ายนิดเดียว
ปล่อยฉันลงนะ คุณผู้ชายไม่ได้นะคุณจะทำอะไรอะ
ไม่อยากทำเหรอ
ไม่ใช่นะ
ถือโอกาสฉันถูกวางยาอยากได้เงินเพิ่มเหรอ
คุณผู้ชายคุณเข้าใจผิดแล้วฉันไม่ได้มาทำงานแบบนี้
โลภมากไม่รู้จักพอ
คุณผู้ชาย คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณไม่อยากทำก็รีบออกไปซะฉันจะเป็นตายก็ไม่เกี่ยวกับคุณ
ขอโทษนะคะ เขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ทำไมยังไม่ไปอีก
สาวโรงงานอย่างพวกเธอใช้ชีวิตไม่รู้จักระมัดระวังคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อเด็กเป็นใคร ถึงแฝดสามจะเจอยากแต่ฉันหวังว่าเธอจะคิดให้ดีๆ
ค่ะ ฉันรู้แล้วค่ะ
เธอไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอชีวิตเละเทะเกินไปหรือเปล่าฮะ
จริงด้วยอายุแค่19 ปีชีวิตเละเทะแบบนี้ยังมีแฝดสามอีก
นี่ยังไม่รู้เลยว่าพ่อเด็กเป็นใครอะ
คุณท่านวางใจได้เลยเยี่ยนเฉินเขาไม่ได้รังเกียจผู้หญิงแล้วถ้าลองให้เขานัดบอดดูไหม
เจียงเซี่ยวชิง
ผู้หญิงในคืนนั้นไม่ใช่เหรอ
นะ
เจียงเซี่ยวชิงฉันก็ว่าแกเอาเงินแสนมาจากไหนที่แท้ก็เป็นผู้หญิงขายตัว
เธออย่าพูดมั่วฉันหาเงินมาอย่างใสสะอาดนะ
แกท้องขนาดนี้แล้วยังกล้าบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์อีกน่าไม่อายจริงๆ
ฮะ เธอท้องเหรอ
ใช่นะสิคุณเซินเจียงเซี่ยวชิงมั่วไปทั่วจนท้องแฝดสามเสียชื่อโรงงานหมด คุณมาไล่เธอออกใช่ไหม
แฝดสามจริงเหรอ บอกผมมานะพ่อของลูกคุณคือใคร
คุณหมายความว่ายังไงอะ
เจียงเซี่ยวชิงแม้แต่คุณเซินยังไม่เชื่อว่าแกใสบริสุทธิ์แกรอโดนไล่ออกเถอะ
ใช่เรื่องของพวกเธอไหม
แต่ว่าเจียงเซี่ยวชิง
ออกไปซะ
ช่างเถอะ เรื่องของฉันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณคืนนี้ให้เขาเราไม่ติดค้างกันแล้ว
นี่มันบัตรธนาคารที่เยี่ยนเฉินให้ไปนี่ ฮัลโหลตอนนี้เดี๋ยวนี้ตรวจว่าเจียงเซี่ยวชิงมีผู้ชายคนอื่นไหม
ครับ ฉันยกแกให้ไปเป็นเมียตั้งแกจ้างข้างบ้านแล้วเดือนหน้าก็แต่งแล้วจะพูดเรื่องเรียนอะไรอีก
ลูกไม่ต้องกลัวนะแม่จะพาหนูไปจากที่นี่ที่ทั้งโลภและโหดร้าย
แกจะหนีไปไหนเหรอ
พี่เยี่ยนเฉินเราสองคนเหมาะสมกันมาก
ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รังเกียจผู้หญิงจริงๆนะเนี่ย
อืม
ออกไป
ฮะ
ฉันว่าแล้วนิสัยไม่ยอมให้คนเข้ามาอย่างเขาเป็นไปไม่ได้หรอกไอเด็กเซินฮั่นหยางโกหก
ครั้งหน้าอย่าพาผู้หญิงเข้ามาอีกนะ โอ้ย
พ่อไม่ได้บีบบังคับแกตระกูลฉีของเราไม่เก่งเรื่องผู้ชายเพื่อที่จะมีลูกในตอนนั้นแม่แกต้องทรมานกับการทำเด็กหลอดมากนะ
ใช่แล้วแกต้องเผื่อเวลาตั้ง3 ปีเพื่อทำเด็กหลอดแก้วทำแบบฉันไม่ได้นะรอจนอายุ40ถึงมีพ่อกันเนี่ย
ฉันรู้ว่าแกยังเด็กและนึกสนุกอยู่เลยรับไม่ได้ที่ตัวเองไม่เก่งเรื่องผู้ชายแต่ตระกูลฉีสืบทอดมา17รุ่นแล้วไอ้ยา
เยี่ยนเฉิน เยี่ยนเฉินผู้หญิงในคืนนั้นเธอท้องแล้ว
อะไรนะ
อะไรนะเป็นไปได้
เป็นไปได้ยัง
เป็นไปได้ยัง
ยังไง
ไง
ไง
เป็นไปได้ยังไง
ฮันหยางแกปลอบใจพวกเราอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะ พวกท่านน่ะเป็นถึงคนใหญ่คนโตคนมีอำนาจนะครับ ผมจะกล้าหลอกได้ยังไง
ให้เธอไป50 ล้านยังไม่พอจะเอาลูกมาเพิ่มราคาอีกเหรอ
ฉันพูดเรื่องจริงนะนายดูสินี่รายงานผลการตั้งครรภ์ เยี่ยนเฉินสุดยอดจริงๆท้องตั้ง3เป็นเกียรติแก่บรรพบุรุษ
จริงอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
3 คน
3 คน ครั้งเดียว3คนไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหมือนกัน
พวกท่านไม่เชื่องั้นฉันก็ไม่เชื่อ
เดี๋ยวนะ เป็นไปได้ไหมว่าบรรพบุรุษตระกูลเราส่งพลังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงด้วยนะจริงด้วย
เฮ้ย
งงอะไรอยู่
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 เล่าไปรับภรรยามา
รีบไปรับ
รีบไปรับ
สิปะโถ
ภรรยา
ภรรยา
เอ้
มาสิ
มาสิ
ยถูกต้องถ้าเธอมานะร้านค้าทั้งหมดของฉันเนี่ยจะยกให้เธอเป็นของรับขวัญเลยจากวันนี้ไปเธอจะเป็นแก้วตาดวงใจของตระกูลฉีเรา
ใช่เลย
1 ล้าน 1 ชั่วโมง ในนี้มี5 ล้าน
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ขาย
ฉันจะให้ผู้ช่วยโอนเงินให้เธอ10 ล้านแล้วก็เลิกทำงานนี่ซะ ถ้าเธอท้องลูกตระกูลฉีจริงๆผมรับปากพวกท่านว่าจะเก็บเด็กไว้ แต่ว่าผู้หญิงทำงานแบบนี้ไม่คู่ควรจะเป็นภรรยาผมหรอก
นางลูกชั่วพอฉันไม่อยู่แกคิดจะหนีงานแต่งเหรอกล้าดีนักใช่ไหม
ฉันไม่อยากแต่งงานฉันอยากเรียน
เรียนอะไรอีตัวดีอีลูกทรพีแกเป็นผู้หญิงแกจะไปเรียนทำไม แกแต่งกับตาแก่จางได้สินสอดถึง1 ล้านเงินนี้ทั้งชาติแกก็หาไม่ได้
แกมันตัวหาเงินมีคนเอาแกก็ดีแล้วยังจะมาเรื่องมากอยู่อีก
แต่ว่าเขา70 กว่าแล้วพ่อกับพี่กำลังผลักฉันลงนรกนะ
เลิกบนพ่อมันเตรียมกระเป๋าเอาไว้แล้วจับมันไว้เลยดีไหมแล้วส่งไปให้ตาแก่จาง
ฉันไม่ไป
เฮ้ยแกไม่มีสิทธิ์แล้ว
ปล่อยฉันฉันท้องอยู่นะ
มา
อะไรนะ
อะไรนะ
เจียงซิ่วชิงแกมันอากตัญญู กับแค่สินสอด1 ล้านกล้าโกหกพวกฉันใช่ไหม
ฉันท้องจริงๆอะ
ฮะ ท้องจริงด้วย แฝดสาม
เฮ้ย นางลูกชาติชั่วแกไปนอนกับหมาตัวไหนมาเนี่ยฮะไอ้ชั่วนั้นเป็นใครมันอยู่ไหนทำงานอะไรให้มันเอาเงินสินสอด1 ล้านมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ต้องเพิ่มอีกแสนเป็นสาวพรหมจารี
ในสายตาพ่อกับพี่มีแต่เรื่องเงินใช่ไหม
ไม่คุยเรื่องเงินแล้วจะคุยเรื่องอะไรมันอยู่ที่ไหนฉันจะไปเอาเงินเดี๋ยวนี้บอกมา
บอกมาไอ้ชั่วนั้นเป็นใคร
ฉันไม่รู้
แกไม่รู้ใช่ไหมมันนี่
ฉันไม่ไปฉันไม่ไปปล่อยฉัน
เดินเร็วๆมึงมาตัวหาเงินกู
ปล่อยฉันนะ
เหนื่อยคนไหน
พ่อปล่อยหนูไปเถอะนะ
ตอนนี้ขายหน้าเป็นแล้วเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ลูกมาหาพ่อของลูกนะสิ
เงยหน้าสิวะ
เยี่ยนเฉินเจียงซิ่วชิงโทรมา
รอไม่ไหวขนาดนั้น ก็รับเถอะ
เยี่ยนเฉินช่วยฉันด้วย
เสียงแปลกๆก็รู้ว่าเธอจะโดนรังแกโกหกอีกกูจะตีมึงให้ตาย
ฟังจากเสียงเหมือนไม่ได้แสดงนะ
แล้วก็เจียงซิ่วชิงฝากหนี้ให้นาย เธอบอกว่าส่งคืนเจ้าของเดิมต่อไปนี้ไม่มีอะไรติดค้างกัน นายให้เงิน5 ล้านเธอไม่ใช้เธอยืม15,000ยังเขียนใบยืม
ในนี้มี5 ล้าน
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ขายอ่ะ ปล่อยฉันนะ
เจียงเซี่ยวชิงเจียง เกิดอะไรขึ้น
ฮะ ลืมชาร์จแบตมือถือ
เป็นชั้นหนุ่มๆในพุ่งออกหน้าต่างไปแล้ว กล้าอยู่กับคนของตระกูลฉีเช็คตำแหน่งเจียงเซี่ยวชิงเดี๋ยวนี้เลยเตรียมรถ
ครับ คนแก่อย่างพวกเราก็ไปด้วยสิฉันจะไปดูว่าใครมันกล้าทำร้ายยอดดวงใจของตระกูลเรา
โอ้โหเห็นด้วยเลยเนี่ยไปไปไป
ไป
ขึ้นรถ
เฮ้
เยี่ยนเฉินคุณจะมาไหมนะ
ย
หยุดนะ
ฮะ
กล้ามากนะมาทำคนของฉันน่ะ